สวัสดีครับพี่ๆ MN Trader ทุกๆท่านนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์กราฟให้ดูนะครับ ว่าเราจะเทรดกันยังไงต่อนะครับ มีมุมมองแบบไหนนะครับ เรามาช่วยกันพิจารณาดูกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ พี่ๆก็ลองเอาไปตัดสินใจแล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> มาเลยครับ ภาพแรกนะครับ เส้นค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ผมเปิดใน Time Frame Week นะครับ Time Frame Week นะครับ ก็เห็นเป็นนะครับ เป็น แท่งแดงนะครับ ปิดแดงนะครับ แต่ถอดไส้ยาวขึ้นไปนะครับ <coughs> นี่นะครับ ปิดแดงนะครับ เนื้อเทียนมีเท่านี้นะครับ แต่ถอดไส้ยาวมากๆเลยนะครับ จาก 20 ถึง 40 เนี่ย ก็ 2,000 จุดได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโดจินะครับ ก่อนอาทิตย์ที่แล้วที่ผมบอกว่าสัญญาณตัวนี้เหมือนจะเป็นสัญญาณพักตัวหรือกลับตัวลงนะครับ ก็ นี่เลยสิ่งที่เขาทำไว้นะครับ ก็ลงมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame day ต่อนะครับ time frame day time frame day เป็นยังไง time frame day อุ้ย เหมือนจบเป็น pin bar นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ รายการนี้ก่อนเหมือนจบเป็น pin bar นะครับท่านผู้ชม Pin bar นะครับเนี่ย หางยาวนะครับ เฉพาะหางนี่ก็ล่อไป 1,500 จุดแล้วนะครับ ถือว่าคุณภาพดีเลยครับ แรงซื้อกลับมานะครับ จากโซนตรงนี้นะครับ จากโซนตรงนี้นะครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยโซนตรงนี้มันเป็นอะไรนะครับ ใน time frame day ก็เป็นโซนที่เขาเบรกขึ้นมาจากคราวที่แล้วนะครับ จากตรงนี้นะครับ ก็คือ โซนนี้นะครับ เป็นโซนที่เขาเบรกขึ้นมาปุ้งนะครับ พุ่งขึ้นไปย่อมาพักตัวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้จึงแข็งแรงนะครับ จึงส่งผลให้ เป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แต่ภาพรวมนะครับ ภาพรวมนะครับของกราฟทองนะครับ ก็ เริ่มจะเป็นเทรนขาลงนะครับ เริ่มจะเป็นเทรนขาลงนะครับ ตั้งแต่วัน Nonfarm มานะครับ ก็ทำให้ทิศทางของทองคำเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ ดูจาก Time Frame Day นะครับ ที่เขาปิดแดงมา 2 แท่งด้วยกันนะครับ แล้วก็ ไหลตรงนี้มานะครับ เป็น bearish flag ลงมา แล้วก็ค่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ที่ผมตีกรอบ trend line ไว้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆ pattern falling wedge นะครับ rising wedge อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมีโอกาสที่เขาจะเบรก กรอบ trend line ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นมา test ตามแนวต้านต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเบรกตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยวผมขอตรวจก่อนนะ RSI เนี่ยใน time frame day เนี่ย RSI เขาลงมาอยู่ในโซนต่ำนะครับ แล้วก็ยก เชิดขึ้นนะครับ ก็มีสัญญาณ bullish divergence นะครับ เมื่อคืนวันศุกร์นะครับ ไปดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง อุ้ย นะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็สะสมแรงที่จะถีบตัวขึ้นมาก็หลายชุดแล้วนะครับ หลายแนวรับแล้วครับ หลายโล อ่ะ ว่าง่ายๆ ตรงเนี้ย ตั้งแต่ตรงนี้มาก็เริ่มยกขึ้นนะครับ เห็นไหม ดูเส้นกับ RSI นะ เห็นไหมเขาก็เริ่มยกขึ้น ยกขึ้น แต่ก็ไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้นะครับ แถวบริเวณ 40 ถึง 44 นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีสัญญาณ bullish divergence นะครับ กราฟทำ high ที่ต่ำลงนะครับ แต่ RSI ยกตัวขึ้นนะครับ ตั้งแต่ สวิงนี้เลยนะครับ นู่นเลยนะครับ สวิงนี้เลย นี่เลยนะสวิงนี้เลยนะอยากลากยาวลงมานะครับ ก็ตาม wave เนี่ย คือมันก็ นะเขาก็ลงทำลงแบบเป็นขาลงนะ อย่างสวยงามนะครับ แต่ที่ผมเลือกให้เทรด buy เนี่ย เป็นเพราะว่า แนวรับแต่ละแนวรับเนี่ย มันค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็เลย ให้ซิก buy ไปนะครับ ก่อนหน้านั้นให้ sell ก็จริงอยู่นะครับ เราจะเทรดยังไงต่อ ภาพถัดไปนะ คราวนี้ อุ้ย ดู1ชั่วโมงสิ1ชั่วโมงเนี่ย RSI ก็เริ่มโง่ลงแล้วนะ เริ่มโง่ลงนะ ใน1ชั่วโมง เริ่มโง่ลง ก็ตามสภาพแท่งเทียนปัจจุบันเนาะ ที่เขาแบบ โดนแนวต้านนะ แต่เขาโดนแล้วเขาไม่ย่อลงมานะ เขาไม่ย่อเลยนะ เขาโง่ครับ เขาโง่ เขารอตลาดนะครับ วันจันทร์นะครับ ก็ออกได้2หน้า เพราะฉะนั้นควรรอนะครับ ควรรอ ถ้าลงมันก็จะเกิดเป็นแท่งแดง นะครับ ปิดต่ำลงมาประมาณอย่างนี้ ผมแคปให้ดูเป็นประมาณไหน อันนี้เปิดใน time frame 1ชั่วโมงเนาะ แผนมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็มีทั้งขึ้นและลงนะครับ กรณีเป็นแบบเขาชนไม่ไหว เขาจะมีแท่งเทียนที่เป็นลักษณะอย่างนี้มานะครับ แท่งเทียนลักษณะอย่างนี้มา เพราะฉะนั้นเรารอย้อนขึ้นตรงนี้ เราเซลลงมาตามแนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับที่1นะครับ แถว 30 นะครับ 33 บริเวณนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าเขาจะทำลายชุดนี้ได้หรือไม่นะครับ แนวรับตรงนี้นะครับ ที่เขาเคยสร้างไว้ ถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำลายมาแล้วก็ตามนะครับ ก็อาจจะมีอาการเด้งขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ชุดแรกเบาๆประมาณ 1,000 จุดนะครับ 1,000 จุดถึง 1,200 จุดบริเวณนี้นะครับ หากมีอาการเป็นแท่งสีแดงแบบนี้เนาะ เราก็จะ sell ตามลงมาที่แนวรับตรงนี้ แล้วก็แบ่งพี่ก็แบ่งไม้ถือเอาแล้วกัน จะถือ run ยาวมานี่เลยไหมแล้วแต่นะครับ แต่เนี่ยให้สังเกตว่าแท่งเขียวเนี่ยมันขึ้นมาเข้มข้นมากเลยนะ มันขึ้นมาเข้มข้นมากเลย แล้วก็ โซนเนี้ย 1840 เนี่ย มันถูก test มา 3 ครั้งแล้วนะ ครั้งที่ 1 นะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 3 นะครับ มีโอกาสที่มันจะทะลุนะ มีโอกาสนะครับ เพราะ ตลาดปิดไปเนี่ย โดนแล้วก็ย่อน้อยนะ ถือว่าย่อน้อยนะครับเนี่ย ถือว่าย่อน้อยมากเลยนะครับ นั้นมันมีโอกาสที่เขาจะทะลุขึ้นมานะ ถ้าอยากให้ชัวร์ก็ต้อง รอให้เขาเบรกขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ เบรกขึ้นมาแถว 4748 นะครับ พักตัวนะครับ แล้วเราก็ค่อยเปิด buy ขึ้นไปที่แนวต้านด้านบนนะครับ ก็จะมี ตรงไหนบ้างนะครับ มีแถว 50 นะครับ 60 กลมๆเนาะ 50 58 60 ประมาณนี้ ถ้ามันเบรกขึ้นนะครับ เราก็จะย่อ รอย่อ แล้วก็ เก็บขึ้นไปทางโน้นนะครับ แต่บริเวณนี้ก็สามารถเข้า sell ได้นะครับ sell ได้นะครับ เพราะว่า มันมีแนวต้านตรงนี้อยู่นะครับ ก็เปิด sell ลงมาได้นะครับ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะถือยาวนะครับ ไม่ใช่ช่วงเวลา ไม่ใช่ เหมาะที่เราจะถือ run trend นะ แต่ถ้าเกิดใครได้ออเดอร์ตั้งแต่ตรงเนี้ย น่าลุ้นนะครับ น่าลุ้นเบรกขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาเล่นสั้นตรงนี้เราก็เล่นตามกรอบ เล่นตามกรอบไปนะครับ เล่นตามกรอบไป คือแผนมันก็ต้องรอกราฟเฉลยนะครับ ทวนนะครับ มี pattern มี PA sell ลงมา เราก็จะ sell มาตรงนี้นะครับ รอย้อนแล้ว sell ย้อนไม่ย้อนไม่รู้นะครับ แต่ถ้าตามเทคนิคคือย้อนแล้ว sell นะครับ กับ buy นะครับ ทะลุ test ไปครับ แล้วตรงนี้ค่อยไปรอ sell นะครับ บริเวณนี้รอ sell นะครับ เนี่ยแท่งตรงเนี้ยเนี่ยมันมีโอกาสเนี่ยโซนนี้ก็ได้เนี่ยแถว 5860 เนี่ยหน้า sell นะครับ บริเวณนี้ นะฮะ พอถ้าเขาเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยโดนตรงนี้อาจจะเล่นสั้นได้ เนี่ยย่อมาแถวนี้สมมุติเขาโดนปึ๊ก sell สั้น50ถึง47 46ก็ต้องดูว่าเขาทำ high ไว้เท่าไหร่เขาทำ swing high ไว้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเขาทำมาประมาณนี้47เราก็รอปิดกำไรตรงนี้นะครับ sell ปึ๊กปิดถ้าไม่หลุดนะ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าหลุดก็ลงมาข้างล่างนะครับ ตามแนวนี้เลยนี่เลย นะครับสมมุติกรณีทะลุขึ้นไปนะครับ งงไหมครับ งงไหม เดี๋ยวผมทำลูกศรให้อีกทีนึงเนาะ อันนี้วาดภาพแบบคร่าวๆนะครับ ทวน sell รอย้อน sell ลงมา2แนวรับ ตรงนี้นะครับ ถ้าทะลุ ขึ้น รอย่อ buy นะครับ buy ตรงนี้ ถึง target ตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้เสี่ยง sell ได้นะครับเก็บสั้นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถ buy ซ้ำได้นะครับ buy ซ้ำได้แต่ต้องลดเสี่ยงนะ เพราะว่าเทรนเขาเป็นขาลง แต่ก็ลดเสี่ยง อาจจะขึ้นมาได้แค่นี้ นะครับแล้วลงต่อนะครับต้องดูว่าเขามายังไงนะครับถ้าเกิดเขามาจากข้างบนนะครับก็เล่นสั้นนะครับ แต่ถ้าเกิด ใช่ถ้าเกิดเขามาจากข้างบนตรงนี้ก็เล่นสั้นนะครับ โอเคประมาณนี้ งงไหมไม่งงเนาะ นะครับ ก็ดูดิดูแท่งเทียนแบบ มาแรงนะเนี่ยปื๊ดทะลุเลยอ่ะปึ้งเดียวอ่ะทะลุเลยอ่ะ ไปหาข้างบนเลยอ่ะเนี่ยขนาดมันหนาแน่นนะ ขนาดมันหนาแน่นนะมันปึ้งเดียวเลยอ่ะเจอสารตั้งต้นเข้าไปนะครับ พาบายครับ <coughs> เนี่ยลงมาเนี่ย ผมทำอะไรดูอะไรทำอะไรเอ้ยเปิดอะไรให้ดู นี่ ที่สังเกตนี่นะ แท่งนี้นะ แท่งเนี้ย คนที่เขาถือบายจากตรงนี้มาเนี่ยเขาจะกันทุนบริเวณนี้ เขาจะกันทุนบริเวณนี้หรือคนที่บายแถวนี้เขาจะตั้ง SL แถวนี้ อีแท่งเนี้ย ลงมากวาดหมดเลยเว้ย เคลียร์แล้วไปเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราแบบมีจุดยอมในใจหรือว่าตามแผนเนี่ยก็สามารถรับไหวนะครับ <coughs> เพราะต้องไอ้แท่งนี้มันจะลงมาเคลียร์หมดเลย ขึ้นมาปึ๊กเนี่ยคนเห็นว่าเบรกละเข้าบายเว้ย SL ตรงนี้เว้ย รูดเคลียร์หมดเลยนะครับ ผมให้เข้าใหม่แถวแถวบริเวณ 24 กว่าๆนะครับ เขาลงมาถึง 22 เลยนะครับ เคลียร์ มันลงมาเคลียร์ แล้วก็ไปเลยนะครับ แล้วก็ทะลุ ย่อ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ นี่คือพฤติกรรมของมัน เนาะ ประมาณนี้ครับ อ้าวแถม UJ ไป UJ เป็นไง เมื่อวานไหนดูดิ เฮ้อ UJ UJ นะ ดูเดดิ โอ้โห ดูมันถอดไส้ดิ feel เหมือนทองเลย นะครับ feel เหมือนทองเลย กลับกันเฉยๆนะครับ แค่กลับกันเฉยๆ ปิดตั้งเตือนก่อน ใน Trading View สามารถตั้งเตือนตามแนวรับแนวต้านที่เราแบบรอได้นะ ดูแท่งเทียน Day ของ UJ นะปิดเขียวนะ แต่เป็นสัญญาณกลับตัวนะ เป็นสัญญาณออสนะ อาจจะไม่ได้มีคุณภาพเท่าไหร่ เดี๋ยวดูภาพรวมสิ โอ้โห เหมือนจะกลับตัวขึ้นนะเนี่ย UJ อ่ะ ดูวีคสิ เป็นไง เนี่ย feel เหมือนทองเลย เหมือนทองเลย เหมือนทองช่วงที่มันป้วนเปี้ยนอยู่แถว 1680อ่ะ นะ ที่เขาเบรกขึ้นมานะ ดูดิ เวฟเป็นยังไง Day UJ อ่ะ ดู 4 ชั่วโมงซิ UJ เป็นยังไง UJ อุ้ย 4 ชั่วโมงเหมือนจะมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เป็น bearish engulfing นะครับ ปิดแบบกลืนกินนะครับ 1 แท่ง 2 แท่งด้วยกันนะครับ โอ้โห ทำลายโซนแนวรับตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับ UJ นะครับ มีโอกาสที่เขาจะลงมาถึงนี่นะครับ ถ้าทอง ขึ้น UJ ก็ลงนะครับ ถ้าทองลง UJ ก็จะขึ้นนะครับ นี่เอาไปเลยนะครับ เทคนิคนะครับ ทริคสำหรับเล่นคู่กันนะครับ ถ้าเล่นคู่แล้วถูกทางนะ ปังคู่นะครับ ถ้าเล่นคู่แล้วผิดทางนะครับ พังคู่เช่นกันนะครับ <coughs> ที่ทาง UJ นะครับ ก็ต้องรอย้อนบริเวณนี้ เข้าเซลล์นะครับ 2 โซนนะครับ 2 โซนนี้นะครับ ตึกตรงนี้นะครับ เข้าเซลล์ นี่ 2 โซนนี้ รอเข้าเซลล์นะครับ ถ้าทองคิดจะขึ้นนะ นี่ ก็จะเป็นทรงนี้ นี่ลงมาหาแนวรับข้างล่างนี้เลย ที่เขาสร้างไว้เนาะ ที่เขาสร้างไว้ตรงนี้ นี่ โซนนี้นะครับ ประมาณนี้ UJ นะครับ ไหนๆก็มาละ Bitcoin เป็นไง Bitcoin เอ๊ะเดี๋ยว ขอดู DXY หน่อย DXY นะครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับ กับ UJ นะครับ สวนกระทองนะครับ Bearish Engulfing นะครับ ปิดแบบเต็มๆนะครับ ทำลายโครงสร้างนะครับ แนวรับตรงนี้นะครับ เวฟนี้นะครับ สวิงไฮชุดนี้นะครับ โดนพังไปแล้วนะครับ แต่ก็เหมือนจะมีเขียวๆกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นดูทองอย่างเดียวเลยนะครับ ว่าทองจะออกที่ทางไหนครับ ที่เหลือเราจะตามกันไปนะครับ เพราะทองมันจะอ่อนไหวก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เหมือนกัน มีโอกาสที่จะลงมาเทสตรงนี้ ก็แปลว่าทองจะขึ้นนะครับ ถ้าเขาลงมาตรงนี้เนาะ สเต็ป เหมือนเดิม เหมือน UJ เลย รอย้อนนะครับ รอย้อน อ่ะ โซนนี้ โซนนี้ที่เขาทะลุลงมา ตรงนี้ รอย้อน ถ้าไม่ถึงก็แค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ลง ถึงนี่นะครับ ที่เขาสร้างไว้ ตรงนี้ นะ สั้นๆ ง่ายๆ BTC Bitcoin เป็นไง ยังค้างกันอยู่หรือเปล่า เส้นเยอะ ขอดูดี BTC โอ้โห นี่ของเดิม ซิกเดิม ถ้าถือตั้งแต่ตอนนู้นนะ ป่านนี้นะ ดูดิ บายตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย โอ้โห โอ้โห นานแล้วนะซิกเนี้ย ยังไม่ได้ลบเลย <laughs> ดูดิ ถ้าถือตั้งแต่ตรงนี้นะ ดูดิ จาน โอ้โห ดูดิ ปุ้ม โอ้โห ทะลุหมดเลยอ่ะ พังหมดเลยแนวรับอ่ะ ดูดิ ทั้งก้อนอ่ะ ก้อนว่าหนาหนา แท่งเดียวจบอ่ะ ในเดย์อ่ะ ปังขึ้นไป โซนนี้ว่าหนากับปังขึ้นไปนะครับ แล้วย่อ แล้วไปต่ออีกนะครับ ปังขึ้นไปนะครับ เจอชุดนี้ เจอชุดนี้ กองกองหน่อย ย่อครับ ปื๊ด เทส นะครับ ไม่ผ่านลงมารับนี้นะครับ ที่เขาสร้างไว้ตรงนี้ ลงมารับนี้ นี่ในเดย์นะ มารับนี้ ปึ๊ก แล้วไปอีก ปุ้ง ชนแนวต้านใหม่ ย่อครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันต่อนะครับ ถ้ากรณีเขาหลุดโซนนี้ขึ้นมาได้เนี่ย นี่เลยนะ นี่เลยนะ เนี่ย นี่ day นะอันนี้ time frame day นะนี่เลยนะ ไก่ก้อนหนึ่งนะ นี่เลยนะ โล่งๆนะทางเนี่ยดูดิ แต่เขาติดอยู่นะติดปลายไส้อยู่นี่อยู่นะแนวต้านนะ แต่ถ้าเขาหลุดนะ เลนโล่งๆเลยนะครับเลนโล่งๆเลยนะ มีโอกาสนะมีโอกาส ถ้าทะลุเมื่อไหร่นะแต่ถ้าไม่ทะลุนะครับ เขาก็จะลงมา เคลียร์ นะครับ นี่ โซนนี้โซนนี้ก่อนโซนนี้ตามมาโซนนี้ตามมาแต่ถ้าทำโลใหม่ก็แปลว่าขึ้นยากแล้วก็คงต้องไปเอาใหม่กันตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับ เสียดายอ่ะ ใครจะรู้เนาะใครจะรู้วืดวืดวืดมาเนี่ย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ย่อยๆหน่อยเป็นยังไง ดู4 ชั่วโมงนี้มีอะไรไหม คือ มันเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ย สามเหลี่ยมนะ เนี่ยสามเหลี่ยม เป็นงูยกหัวเนี่ย นะครับ เขาก็รออยู่ว่าเขาอ่ะจะออกทางไหน ถ้าลงมามันก็จะมีแนวรับตรงเนี้ย หลายชั้นเลยนะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับแต่ต้านเนี่ยมีแค่2อันเอง มีโอกาสที่เขาจะเบรกขึ้นก็มีนะ เนี่ยหลุดต้องดู break trend line เนี่ย คือเบรกชัวร์ก็ต้องขึ้นมาถึงเนี่ย นะครับ เนี่ยขึ้นมาถึงเนี่ย ทำ high สูงอย่างเงี้ย ไปแน่รับรองทะลุมีโอกาสทะลุแน่นะครับ แต่ก็ต้องดูนะครับเพราะว่า บริเวณโซนนี้นะครับ น้องเพิ่งมาเทศครั้งแรกนะครับทิ้งตัวแรงเลยนะครับครั้งที่2ก็อาจจะ ปึ๊บ เซลลงมาอยู่แถวบริเวณนี้ ถ้าหลุดโลนี้ก็ดูแนวรับถัดไปนะครับ ครั้งที่2อาจจะยังไม่ผ่านนะครับอาจจะยังไม่ผ่าน อาจจะแบบฟืดฟืดฟืดปุ้งย่อ ปุ้ง3ไปอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาส นะครับ อันนั้นก็รอดักเซลได้นะครับ คิดว่าน่าจะยังไม่นะคาดว่านะไม่รู้จะเหมือนทองหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่นะ ดูดิ เอาเลยอ่ะ ไม่มีแบบ 1 2 3 ให้เก่งรอไม่มีเลย 1 เลย 1 เลย แล้วก็ไปเลยนะครับ 1 แบบ 1 ขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ย่อเลย ไม่มีให้เทสเลยนะครับ ใครดักตรงนี้ไส้แตกนะครับ กว่าจะได้คัดที่ทุนนะ ต้องรอแบบ โอ้โห มันไปนานมากนะครับ กว่าจะกลับลงมานะ โอ้โหดจริงๆ Bitcoin อ่ะ ไม้ ไหนๆก็มาแล้ว ไปดู ETC เอ้ย ETH เหมือนกัน เหมือนกันครับ เหมือน Bitcoin เลยนะครับ ดูเดย์ เหมือน Bitcoin เลย เส้นเยอะมากอะ ผมว่าผมต้องเคลียร์บ้างแล้วแหละนะครับ ก็เป็นขาลงมานะครับ นี่เลย เป็นขาลงนะครับ เป็นขาลงมานะ กองกองกันอยู่แถวนี้ สะสมแรง เหมือนทองนะครับ เหมือนทองช่วงนั้นเลย ปุ้ง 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 แต่มีช็อตนี้ที่เขาเบรกขึ้นมาได้นะครับ นี่ day นะ time frame day นะ ใช้เวลาแบบขึ้นแบบทรมานจิตใจอ่ะ คนที่ sell นี่แบบ โอ้ย ทีละปึ๊ด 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 แล้วก็พลืดขึ้นมา พอหลุดตรงนี้ได้นะ พอเขาหลุดแนวต้านตรงนี้ได้นะ เลนโล่งๆเลยนะ เขาก็มาเลย ติดก้อนนี้ก็ทำลายเลย ปึ้ง เบรก เบรกขึ้นมาได้ ย่อมาอีก ปึ้ง ย่อ ย่อ โดนชุดใหม่ตรงนี้ ย่อแรง กึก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  แล้วก็เป็นแท่งเขียวขึ้นมานะครับ ใน ETH นะครับ เหมือนจะมีสัญญาณกลับตัวนะครับ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแท่งเขียวเนี่ยมันปิดกลืนขึ้นมานะครับ แต่ก็ถอดไส้นะครับ บริเวณนี้เริ่มถอดไส้แล้วนะครับ เริ่มถอดไส้ก็เหมือน BTC เลย ก็คือโซนเนี้ยน่าจะเอาอยู่นะ ในครั้งที่2 ถ้าเกิดเขาขึ้นมาถึงนะครับ ไปดู4ชั่วโมง เหมือนกันเลยเนี่ย ทำปากสามเหลี่ยมเหมือนกันเลยเนี่ย รอเลือกทางเนี่ย เหมือนกันเลย มันก็เหมือนจะเทรดง่ายนะ ช่วงนี้ เนี่ย เหมือนกันเลย รอเบรกนะครับ ถ้าใครยังถืออยู่นะครับ ทั้ง BTC ทั้ง ETH นะครับ ก็ลุ้นได้นะ ลุ้นได้นะครับ จุดยอมที่ผมให้ไปก็สมเหตุสมผลแล้วแหละนะครับ ถ้าเกิดเขาเบรกขึ้นมาตรงนั้นก็ควรยอมนะครับ <coughs> ค่อยไป sell บนนะครับ ค่อยไป sell บนใหม่ก็ได้นะครับ ดูจังหวะกันอีกที โอเค ประมาณนี้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะครับ สำหรับพรุ่งนี้ผมต้องพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ ช่วงนี้ทัวร์คุณแม่หาหมอบ่อยมากนะครับ ทุกครั้งที่เข้ากทมเนี่ยไม่มีอะไรเลย พาแม่หาหมออย่างเดียวเลยนะครับ ตรวจ ก็เดี๋ยวผมจะ <coughs> กด พิมพ์สัญญาณทิ้งไว้คร่าวๆนะครับ ให้ในกลุ่มซิกนะครับ ก็ พี่ๆก็ลองดูหน้างานแล้วก็ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งเนาะ อันไหนน่าใช้ อันไหนไม่น่าใช้นะครับ ช่วยกันปรึกษากันได้ เพราะว่า ผมเชื่อว่ามีคนเก่งหลายคนนะครับ ในห้องเรานะครับ มันเก่งขึ้นกันเยอะมากๆแล้วนะครับ ก็ ปรึกษาหารือกันนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ